ถ้าเก็บทั้งก้านแบบนี้เอาไปดองกินอร่อยมาก สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะคว้างพอดีกับคุณแม่วันนี้ หลังจากที่ไปเก็บกระเทียมป่ามาก่อนนะนู้น วันนี้ได้เลิกเอาเมนูมาฝากเพื่อนๆ ก็จะเป็นกุ้ยช่ายกระเทียมป่าน้ำจิ้มแซ่บเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้จะง่ายกว่าเดิมอีก เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้ผัดแป้ง แป้งก็จะไม่ติดกระทะแล้วเนาะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำกันนะแม่มีเรื่องมาแจ้งให้กับเพื่อนๆทางฝั่ง YouTube แล้วก็ฝั่งเพจเนาะตอนนี้แม่เพิ่งเปิดเพจใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่เลย <laughs> ก็คือเพจสอนทำเค้กเบคกับแม่เนาะก็จะรวบรวมเกี่ยวกับขนมต่างๆไว้ที่เพจนั้นเพจเดียวแล้วก็ในเพจใหญ่เนาะปลูกเองปรุงเองแม่จะรวมทุกอย่าง <laughs> ทั้งเก็บผลไม้ปลูกผักแล้วก็ทำอาหารคาวก็คือจะอยู่ในเพจนี้เนาะฝากเพื่อนๆเอาเป็นกำลังใจให้เพจใหม่ของแม่ด้วยจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำเมนูกุ้ยช่ายกระเทียมป่ากันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นหั่นกระเทียมป่าเนาะแม่แนะนำให้เพื่อนๆล้างน้ำให้สะอาด2รอบนะแล้วก็ผึ่งไว้ให้เขาได้สะเด็ดน้ำก่อนที่จะมาเริ่มต้นหั่นเนาะ แม่ละเอาก้านด้วยรอบนี้เพราะว่าไม่อยากทิ้งแล้วก็โอเคนะใส่ก้านรอบนี้ความยาวเนาะอยู่ที่ประมาณ1เซนไม่ต้องยาวมากเพราะว่า ใบของกระเทียมป่าเขาจะใหญ่มาก เราจะมาปรุงรสเลยนะแม่ก็คือเอาใส่เบกกิ้งโซดาใส่เกลือใส่น้ำตาลทรายเนาะจากนั้นก็คือจะเป็นน้ำมันหอมเจียวที่เจียวกระเทียมเจียวก่อนหน้าโน้นใส่ลงไปเลยค่ะ เนาะสำหรับสูตรเดี๋ยวแม่ใส่ไว้ใต้คลิปอย่างละเอียดอีกทีนึงเราก็จะมาเอา <laughs> มีเอาไปหั่นไม่หมดเนาะ ก็จะมาคลุกเคล้าไม่พอเนาะก็คือขยำด้วยขยำให้น้ำเขาเริ่มออกเนี่ยค่ะพอเขาเริ่มช้ำขยำมาได้สักพักเนาะได้ประมาณนี้แม่ก็คือจะพักเขาไว้ครึ่งชั่วโมงให้เขาได้คายน้ำเนี่ยค่ะผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงน้ำออกเยอะมากทีนี้เราก็จะมาบีบน้ำออกอีกทีนะ น้ำจะออกได้อีกเนาะเราจะไม่เอาน้ำ มีเพื่อนๆถามว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้างไม่ค่อยกลิ่นแรงเท่าบ้านเรานะ กระเทียมป่าจะไม่ได้ฉุนไม่ได้กลิ่นแรงเท่ากระเทียม โทนบ้านเราเนาะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วกระเทียมเจียวที่แม่เจียวสดๆร้อนๆเลยเอามาใส่ เพิ่มความหอมเนาะให้กับกุ้ยช่ายกระเทียมป่าของเรานั่นเอง แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าบางท่านอยากปรุงรสด้วยผงพริกไทยป่น ก็สามารถใส่ได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาเตรียมในส่วนของแป้งกันเลยค่ะ แป้งเนาะก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมัน แม่ใส่ น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปเนาะ เสร็จแล้ว คนให้เขาเข้ากันสักครู่ แล้วก็ทำหลุมตรงกลางเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วน้ำที่เตรียมไว้ค่อยๆเทใส่ลงไป แล้วก็ คนให้แป้งกับน้ำเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ แนะนำให้เพื่อนๆค่อยๆเติม แล้วก็ขยำแบบนี้ เติมจนกว่าน้ำจะหมด แล้วก็เราก็คือใช้มือเนาะบี้ให้แป้งกับน้ำเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เป็นแบบแป้งก้อนๆ ก็คือเป็นอันใช้ได้ เนี่ยค่ะใช้ได้แล้ว เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยก็คือกระเทียมที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว บีบน้ำออกเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปในตัวแป้ง เนาะ แล้วก็ใช้ทัพพีคนให้ทุกอย่างเขาเข้ากันดีนะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วแนะนำให้เพื่อนๆหัน ไป วอร์มหรือว่านึ่งน้ำรอ แล้วก็ค่อยมาทำขั้นตอนนี้เนาะแม่ก็คือใช้พิมพ์ของหม้อแกงเนาะ เป็น เรียกเป็นพิมพ์แล้วกันเนาะแล้วก็แม่ก็คือมาแปลงด้วยน้ำมันหอมเจียวนั่นเองเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาตักใส่ไม่แนะนำให้เพื่อนๆตักใส่เต็มเนาะเพราะว่าเวลาเรานึ่งอ่ะเขาจะพองตัวขึ้นมาได้อีก แม่ตักใส่ลงไปเลยแล้วก็แม่จะใส่อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งของ ตัวพิมพ์หม้อแกง เกลี่ยไปให้ราบเรียบเนี่ยค่ะ แล้วก็สูตรนี้เต็มสูตรแม่ทำได้อยู่ที่ทั้งหมด8ถาดเนาะ พยายามอย่าใส่เต็มก็คือใส่แค่ครึ่งเดียว นี่ค่ะเอาไปนึ่งกันเลย เติมน้ำ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะ เนาะ กระทะของแม่ <laughs> DIY เอานะเพราะว่าไม่มีที่นึ่ง เพื่อนๆให้เอาด้ามจับเนาะออกมาไว้ตรงริมๆเพราะว่าเวลาเขาสุกเราจะได้เอาออกมาได้ง่ายนั่นเองจัดลงไปก็จะได้แค่3ถาดแค่นั้นในแต่ละรอบเนาะ ปิดฝาแม่อบอยู่ที่รอบละ18นาทีนะเนี่ยค่ะเปิดออกมา เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเขามีการพองตัวแล้วก็เต็มถาดพอดีเลยเนาะ เช็คสุกก่อนเนาะใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มเช็คดู ถ้าไม่มีของเหลวแบบเนี้ย แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วก็มาเอาถาดออกแม่ก็เลยบอกว่าตรงด้ามจับพยายามไว้ริมนอกๆจะได้เอาออกง่าย แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตรงก้นถาดเนาะ เดี๋ยวแม่จะมาอบต่อที่เหลือให้จบวันนี้อบอยู่ที่3รอบเลย แล้วก็อันนี้ก็คือทิ้งไว้ให้เย็นก่อนเนาะแนะนำว่าทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนจะได้ ถอดออกจากพิมพ์ได้ง่ายอันนี้เย็นสนิทแล้ว เดี๋ยวแม่จะมาแกะให้เพื่อนๆดูว่าง่ายขนาดไหน ถ้าเราทิ้งไว้ให้เขาเย็นเนาะเขาจะไม่เลอะติดมือด้วย เพราะว่าถ้าถอดตอนที่เขายังอุ่นๆอะไรเงี้ย จะแป้งเนาะจะเลอะติดมือได้ง่าย เห็นไหมง่ายขนาดไหน ถอดออกมาสวยงามมาก เนี่ยเพื่อนๆดูความหนาของเขา อันนี้ในตอนแรกๆแม่ใส่หนาไปเนาะ ก็เลยแนะนำเพื่อนๆถ้าอย่างนั้นใส่ครึ่งเดียวพอ นี่ ถอดออกมาง่ายๆเลย สวยงามมาก เพราะว่าเราทาน้ำมันไว้ก่อนนะโน้น อันนี้แม่ตัดให้เพื่อนๆดูแบบแรก ใช้มีดตัดค่อนข้างจะติดมีดนะ เนาะ กุ้ยช่ายแม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้กรรไกรตัดเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่ติด เขาจะได้เป็นชิ้นๆสวย นี่ เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่จะ แพ็คให้เพื่อนๆดูด้วยว่าคนฝั่งเมืองนอกอะเวลาเราจะเก็บไว้กินข้ามปีอะแพ็คแบบไหนก็ง่ายๆเลยเนาะ ก็คือแรปด้วยพลาสติก คลุมแรปแบบนี้ไปค่ะ จากนั้นก็คือเราก็แค่เอาเขาไปแช่ช่องแข็งเนาะ เราก็จะสามารถมีกระเทียมเจียวที่เป็นกุ้ยช่ายกระเทียมป่า <laughs> เก็บไว้กินได้ข้ามปี แนะนำให้ใส่ถาดแบบนี้ไว้ก่อน รูปทรงเขาจะได้ไม่งอไม่อะไรเนาะ วันนี้ได้6ชิ้น6ชิ้นคือแช่แข็งอีก2ชิ้นนี่คือ <laughs> ทำกิน อันนี้คือมาทำน้ำจิ้มด้วยความรวดเร็วเนาะ รายละเอียดค่ะแม่ใส่ไว้ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไป คนให้เขาเข้ากันก่อนที่จะไปตั้งไฟ ไปกันเลยค่ะ ตั้งไฟเนาะคนไปก่อนแล้วก็พอเขาเริ่มเดือด รีไฟมาที่ไฟกลางค่อนข้างแรง แล้วก็ เคี่ยวเข้าไปจนกว่าเราจะได้ความเหนียวที่ต้องการ พอได้ความเหนียวที่ต้องการเสร็จแล้วเนาะชิมรสก่อน แล้วก็ก่อนที่จะปิดไฟนะ อันนี้แม่ก็คือโอเคละ ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะ ก่อนที่เราจะ มา อันนี้คือจะเริ่มต้นทานแล้วนะ <laughs> เนาะเราจะแบ่งมาใส่ถ้วยน้อยกินแบบนี้ เพราะว่าน้ำจิ้มอ่ะจะเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลย ทีนี้เนาะน้ำจิ้มเรียบร้อยแม่ก็จะมาเริ่มต้นทอดเลยเนาะ อย่าพยายามวางเขาติดกันแล้วก็เนี่ยค่ะ เอาความกรอบตามชอบอีกแล้วแม่จะชอบแบบกรอบมาก หยุดไม่ได้ กรอบมาก ต้องบอกก่อนนะว่าสูตรในวันนี้เป๊ะมากแล้วนะ เพราะว่าแม่ทำหลายรอบแล้วประมาณมากกว่า 5 รอบ แช่ช่องแข็งไว้ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดู เก็บไว้ แช่ช่องแข็งเก็บไว้ กินได้ข้ามปีเนาะ แล้วก็ฝากเพจน้องใหม่สอนทำเค้กเบคกับแขมรถ้าใครที่สนใจเมนูเค้กเบเกอรี่เนาะ ไว้เจอกันกับแขมรในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ